วันนี้จะขยัน
เล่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 
ให้มันไหล
โยนโยน เชิบเชิบ โยนโยน ฮ่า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 
มังสินชัยรับคำสั่งจากมินทรามหาราชจอมประมุขแห่งตองอู เพื่อนแสนยานุภาพ นำทัพใจเข้าต่อต้านแห่งหงสาวดี นี่คือพระเอก กตัญญูไอ้หนูปริญญาพระเอกยอดระดับแห่งจังหวัดลพบุรีไล่รำตรวจผลด้วย กระบวนท่าเด็ดทวนให้เป็นนักแฟนที่เคารพได้พบได้ชมหน้าเวทีมาตรฐานการแสดงของลิเกไทยต้องมีร้องมีรำสอดคล้องกับศิลปะพื้นบ้านควรอนุรักษ์ไว้ ผลงานการแสดงของทีมงานน้องเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุนเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคืนนี้อย่าลืมครับติดต่อและชมผลงานการแสดงกัน
ทห
มาประดับเกียรติในงานของท่าน
าร กรุณาบอกให้คนพากย์กินยาเสียงก่อน
ทำไมอ่ะ
เสียงแหบ
เขาแหบเองศิลปินย่อมไม่มีศิลปะ
กองขยะมองดีๆยังมีศิลป์
หากเราชาวคณะไม่นำศิลปะมาหากิน
แล้วเราจะมีศิลปินให้ใครชม
และนี่คือศักยภาพของลิเกเบิร์ดเบิร์ด
ครับผม
คมคายลูกพ่อขุน
ท่านผู้ชมไม่ต้องระแวงไม่ต้องระวังเลยครับท่านสงสัยว่าเอ๊ะน้องเบิร์ดควงทวนจะกระเด็นถูกท่านผู้ชมไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดระแวงงานที่แล้วคนดูนั่งหน้าเย็บไป8 เข็มครับท่าน
มึงพูดให้ระแวง
แต่งานนี้ไม่หลุดแน่
เฮ้
ทัพใหญ่ทะยานสู่สนามรบ
นี่มาอีกแล้ว
อีกทัพหนึ่งด้วยขบวนมา ชมบทบาทการแสดงของพระเอกกบวิสรุตไล่ลำระบำไม้และแฟนที่เคารพได้พบได้ชมกัน
เนี่ย คนที่มีแม่สวยแม่น่ารักแม่ใจดีก็รำสวยอย่างนี้แหละพี่ตโนเอ้ยบอกแม่มือตบรางวัลพี่สัก20เสีย อุตส่าห์ชมตั้งนานแล้ว
พวงกุญแจใครหาย เป็นพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์นะฮะมีตุ๊กตาติดอยู่ด้วย ถ้ารู้แล้วก็มารับที่หลังโรงลิเกได้นะครับพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์ใครหาย
นี่คือศิลป์ไทยครับ